สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้ก็สิพามา เก็บบักขามส้ม ไป เก็บบักขามส้มไปรอนคือเก่าละจ้า
ป้าป้าเปิดงาน
เก็บไข่ไก่
กับ
ยามไข่
ใจ
รับบ่ไปยามไข่
เด็กหนัง
ไปเมืองไก่
กำลังใจ
แม่น
น้อง ไปกินลูกอม
กินลูกอม
ลูกอมซื้อมาแก่
หมากดิบ มะขามมันสุกพร้อมๆกันมีหมากดิบมากัน สุกปนกันไป หมากดิบกระไร
เฮ้ย เลือก นะ
ปาก
น้องบักเก็บ เฮีย น้องบอกเก็บ แล้วก็เดินน้องลองตีน้องด้วยเนี่ย
อย่าเฮ็ดน้องอย่าเฮ็ดน้อง
เดินน้องบ่ยอมเดินน้องก็นั่งตีดูเลย
ถ้าไปตีน้องอ่ะ
ก็บอกน้องก็
ไม่เฮ็ดกันตัว
ให้หาตีรถอีแตนสิมา
จะเฮ็ดน้องโจแล้วรถอีแตนเพิ่นแก่อันนั้นไปวังหันเพิ่นสิมาต่ำตึมๆเด้อ
ตำตายได้เด็ดเนี่ยหามเฮ็ดนาง รถอีแตนมาเด้
อีแตนแก่อันนั้นขึ้นไปทั้งวัดอีหัน สิมาเด้ ถ้าผู้ใดเว้าหยัง
ตัดนา พอตุ้นตัดนา พอตุ้นตัดนาตู้จังคู่ น้องบอกว่าพอตุ้นตัดหนาอยู่จังคู่ ตัดนาตู้จังคู่
มาทั้งคู่
ตู้ตาจังเลยตัดนาตู้จัง ตู้ตัดนา บ่พอตุ้นเฮ็ดงานพอตุ้นเฮ็ดงาน
งานอยู่วัด
นั่นดูว่าเตียเอามา พอตุ้นเตียเอามา พอรุ่นเดี๋ยวบอกว่าพอรุ่นไปเลียดเอามา เดี๋ยวบอกว่าไป แล้วก็เลยบังเดนเนี่ย ว่า เอ้ย กิน
อย่าเฮ็ดกันเด้อเดี๋ยวรถอีแตนแล่นเติมๆมานี่เด้อ
กินน้ำ มันเป็นเจ๊เต่ามานี่เจ๊
บ่แก่เด้อเขาแก่คนเลย
มันจะเป็นเจ๊เต่า
เห็นบอลแก้ของไปมันเป็นตึม
มันจะเป็นเจ๊เต่าเต็มเต็มมันจะเป็นใน
เติมเติมเลยเหรอ
รถอีแตนเจมามา รถอีแตนเจมามา ไอ้เนี่ยบอกว่ารถอีแตนเจมามา รถอีแตนเจมามา
แกมามาแกมาถึง
รถอีแตนเจมามา อีแตนเจมามา รถอีแตนเจมามามา มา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 อีแตนเจ มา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 
นี่ถึงอีกาบ่อ้าอ้าอ้าอีกามากัดบ่
ได้สบายหาม
บายโลดสักบายกับบายโลด ที่แล้วแต่มันเหาเอ็มมันเฮ็ดไปโลดบ่ใจเนี่ย
ต่อมันจะเฮ็ดแม่จะแค่ได้จะเฮ็ดโลด บ้านเรามัน
เฮ็ดโลดอีกาสิมาเห็นบ่อ้าอ้าอยู่นั่น
ก้า ก้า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 
เอามาอุกอม
อย่าห้อง
มาอุกอม อามาอุกอม มา
หมดแล้ว
อุกอม
ให้กินลูกอมลายฟันแม่ง
เงี้ยต้นอีเงี้ยต้น แม่งตัวที่อีต้นอี ตีต้นอีเต้ต้น แต่ตัวหามา ไอ้น่ะบอกว่ามันอีซ่อนมันอีซ่อน มันกี่ต้นตับเต็มเจเหนียว
โอ้ยกินอันนี้ก็ติดปากผม
ไม่กี่ต้นตับเต็ม
อังกฤษซ่อนกัดแกมแดงเนี่ยพี่น้อง
ไม่กี่ต้นตับเต็ม
นั่งเด่นอยู่สามคน
น้ำก็มาถือปากตรง
กี่ต้นตับเต็มเจเหนียว
ทำสม กินกับใส่ต้มไก่ต้มปลา
เยอะเลย มาผู้ใด
หมักเหี่ยวอ่ะ
มาเอง
ลนตะหงดก่อน
เพื่อผู้ใด
หมักดิบ
มันบ่หิวเขาหิว
ไม่ตาหัวเจ๊
แสดงแต่เป็นบักขามอันนี้เหี่ยวอันบักขามดิบเหี่ยวคือ
จะว่า
เก็บไปเฮ็ดหยังเฮ็ดไปกันนักทุ่ง
จะไปลวกเฮ็ด ขามเสียบ
เจ็บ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 
ที่
มันหลาย
เจ็บ
ลวกยังไงตั้งแต่มันรอบก่อนทำไม
สิ ไม่ป้อนกระเบาเนาะ เอาแต่เดี๋ยวนี้
มึงเนี่ย มึง ว่าเริ่มเสียค่าเสียหายแล้ว
อันนี้มันเก็บขามน่ะ ไม่ว่าสิ มันก็สิเก็บมันก็
อย่าเฮ็ดกันเด้ออย่าเฮ็ดกันเด้อ
ไม่ไกล เดินเงาแย่งลูกอม
โอ้เอ็มมึงอันนี้หลายพอเอาให้น้องน้ำ
เดินเงาแย่งมืดเลย
ให้มันโลด บ่เบิดมันก็บ่เศร้าแย่งเอ็มดอกให้น้องโลด
เดินเงาแย่งลูกหัวใจ
ใครบ่ ห้าใบสองใบ
เก็บมาให้เอ็ม
เดี๋ยวไป
เรื่องนี้บ่เห็น
โอ้ย นี่มันก็โลนดีแย่งแต่
I must see the motorbike. It sand.
เจโอติแตน
แล้ว
อีแตนนั่นล่ะ อีผาสิเฮาสิใส่กินก็บ่มีเฮาว่าเก็บบ่ว่า
มะขามเปรี้ยวมะขามเปรี้ยวคุณไปเล่นทางคุณไป ทางน้ำอีจุกจิกคุณเด้อ หาจุกจิกไปยังไปน้ำไม่เอ็มไม่เก็บมะขามใส่แม่ก็ได้เก็บ
เก็บเริ่มจ้า
เริ่มจะตา
กะคุนี่บอกกะคุบ่ใส่ดิบมัน
เมืองถังเขียวๆอันดูเอ็ม ถังเขียวๆอันน่ะเกิดติ๊กน้ำมาเมืองด้วยบางบ่
ใส่บักขามสุกขามดิบนั่นล่ะ
เก็บกองไว้ก็ซ่า เรามาใส่มะขามดิบแล้ว อันนี้ออกมาเก็บใส่เถอะมาเก็บใส่กระถางหน่อยเอ็มทีเร็ว
เลือกยาก
Fast, fast.
มาเนี่ยมานั่งเก็บมะขามดิบใส่ถังพี่มะขามดิบ เอ็มนั่งลงเก็บใส่ถัง เก็บเอามะขามดิบใส่นี่มะขามดิบไปนี่แล้วเด้อ
เก็บปั๊ม
เป่าปั๊บจำคิด
ทำดิบ
มันมีหมูด้วย
เก็บใส่ละ อีปูเอาคนเอาไปเก็บใส่ที่แม่กองไว้นะ เอ็มได้ยินแม่บอกว่านั่นน่ะแม่กองไว้ไปเก็บใส่น่ะมะขามดิบๆไป อีปูมันอยู่ในห้อง
อยากเอามะขามดิบอีก
ผู้เด็กนั่นเด็กเก็บว่างอยู่ผลย่างไปเอาอยู่กองไป
กัน บุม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  บุม เอามะขามดิบอีกเนี่ย
ไปย่างหาเมืองอันเด้เมื่อใดมันดีก็เก็บเอาเลย เก็บใส่กระติกเลย
ไง
คุณไปเก็บทางน้ำยายคุณไป กกบักขามนี่ก็อยู่อัน ฟากต้นอันผักหวานมากนี่ละจ้าบ่ อยู่ใกล้กัน
Me not last time.
จ้าพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ได้จ้ามาเก็บบักขามน้ำกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้แน่ได้จ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมที่เป็นกำลังใจให้ ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆได้จ้าบุญรักษาได้จ้าพี่น้องเด้อสวัสดีจ้า